ในอิสลาม การแต่งงานไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความรัก แต่คือการร่วมกันสร้างครอบครัวบนพื้นฐานของศรัทธา เพราะศาสนาอิสลามถือว่าศรัทธาในอัลลอฮ์คือสิ่งที่สูงสุดในชีวิต เมื่อคนสองคนมีความเชื่อต่างกัน ย่อมยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสมบูรณ์ อัลกุรอานได้กล่าวไว้ว่า อย่าแต่งกับหญิงที่ตั้งภาคีจนกว่านางจะศรัทธา และอย่าให้หญิงผู้ศรัทธาแต่งกับชายที่ตั้งภาคี จนกว่าเขาจะศรัทธา อัลบักกเราะห์สองสองหนึ่ง เพราะครอบครัวคือรากฐานของศาสนา ถ้าผู้นำบ้านไม่เชื่อในอัลเลาะห์แล้วใครจะพาลูกให้เดินบนหนทางของพระองค์ อย่างไรก็ตาม อิสลามอนุญาตให้ชายมุสลิมแต่งกับหญิงยิวหรือคริสต์ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เข้มงวด และลูกต้องได้รับการเลี้ยงดูในศาสนาอิสลาม สุดท้ายแล้ว อิสลามไม่ได้ห้ามเพราะเกลียดต่างศาสนา แต่เพื่อปกป้องศรัทธาและรักษาความบริสุทธิ์ของครอบครัวมุสลิม เพราะความรักที่แท้จริง คือความรักที่นำพาเราสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์